คือได้ครบมากวันนี้รู้สึกแบบนอนไม่หลับเลยนะตื่นเต้นนะตอนเนี้ย
อื้อหือ
จริง
กัญชาซะหน่อยไหมกัญชาซะหน่อยไหม
CEO ปากตลาด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO ปากตลาด BeSpoke Series EP สุดท้าย แล้ววันนี้นั้นเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องสไตล์กันอย่างเจาะลึก โดยเนื้อหาในคลิปนี้นั้น จะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของคอร์สเรียน BeSpoke Image Maker เท่านั้น และเรามาติดตามชมกันดีกว่าว่าใน EP นี้นั้นเราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้าง
คือยก quote ของ Ralph Lauren มาก่อนเลย เขาบอกว่า style is very personal นะครับ มันเป็นส่วนบุคคลมากเลยเนาะ It has nothing to do with fashion มันไม่เกี่ยวอะไรกันเนาะ Fashion is over quickly, style is forever เพราะฉะนั้นน่ะที่ปรึกษาภาพลักษณ์จะไม่ based on fashion แต่ยังไงแฟชั่นต้องเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน สไตล์เนี่ยเราได้ยินเยอะมากเนาะพูดถึง street พูดถึงวินเทจพูดถึงแบบโบฮีเมียนพูดอะไรเงี้ยมันมีสไตล์เยอะ สไตล์ของที่ปรึกษาภาพลักษณ์จะใช้ทฤษฎี Seven Universal Seven Universal เนี่ยแบ่งสไตล์ออกมาเป็นทั้งหมด 7 แบบด้วยกันนะครับ ทั้ง 7 สไตล์นี้เนี่ย อาจารย์ตั้มให้คุณค่ากับมันสูงสุดในเรื่องของภาพลักษณ์ ถ้าเกิดคุณรู้สไตล์ของตัวเอง คุณจะสามารถ represent ตัวเอง สื่อสารตัวเอง และประกาศให้คนอื่นรู้ว่าฉันเป็นคนยังไง โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย เรื่องสีเป็นสิ่งที่กระแทกเรา แต่เรื่องสีไม่ได้ละเอียดเท่ากับเรื่องสไตล์ เมื่อเราสามารถสื่อสารความเป็นตัวเองผ่านสไตล์ออกไปได้แล้ว ในทางตรงข้ามเมื่อเราเห็นคนอื่น เราก็อ่านเขาออกเช่นเดียวกัน เพราะเขากำลังสื่อสารบางสิ่งบางอย่างมาให้เรา สไตล์ Seven Universal Style เป็นเรื่องเดียวที่เรารู้ประเภทของเขาเลย โดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรไอ้สิ่งนี้ถ้าเกิดใครรู้มันจะสามารถทำให้เรามีแต้มต่อ เพราะเมื่อเรารู้แล้วว่าคนตรงหน้าเราเป็นคนแบบไหน เราจะมี the way ในการ communicate ที่เปลี่ยนไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคนตรงหน้าว่าเขาน่าจะเป็นคนประมาณนี้ เราจะฉลาดโดยการที่เราจะเลือกที่จะ communicate แบบไหนให้ connect กับเขาได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ
มีประโยชน์มากอะตกใจเลยนะ
ซึ่งคน traditional มักจะชอบ Burberry อย่างเงี้ยลายที่มันเป็น plaid ที่มันแบบดูคลาสสิกถ้าไม่ใช่คำว่า traditional มันคือคำว่าคลาสสิกเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่คำว่า sporty มันคือ casual แต่ถ้าไม่ใช่ traditional คือคลาสสิกอะไรที่คลาสสิกชอบอะไรที่มันแบบ last long อะไรที่มัน timeless ใช้ได้เรื่อยๆซื้อมาตัวเดียวแล้วอยู่ได้นานๆ traditional เป็นแบบนั้นนะ
ใช่ iPhone ก็คือแบบไม่ได้เปลี่ยนตามนะก็คือใช้ไปจนกว่าจะพัง ใช่จริง
ก็คือเป็นคนที่หวังผลลัพธ์
เนี่ยมีถามเรื่องคนได้ไหมอยากรู้เฉยๆอยากรู้คืออย่างผมเนี่ยจะชอบ
จ่ายเงินเดือนฮะ
<laughs> ผมเห็นพูดเรื่อง traditional ใช่ไหมคือผมนึกออกว่าแบบผมเวลาอยู่บ้านอะหรือออกไปอยู่แถวบ้านไม่ได้มาทำงานเนี่ยบางทีชอบใส่ฮากามะฮากามะมันเหมือนแบบเป็น feel กางเกงโบราณของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยอย่างนั้นอะคือชอบอะไรที่มันแบบโบราณอะย้อนยุคอะชอบแต่งตัวย้อนยุคอะอันนี้เรียกว่า traditional ไหมหรือว่าแบบแค่แบบความชอบแฟชั่นส่วนตัวเฉยๆอืม
ยังไม่ถึง ไปเรื่อยๆอาจจะเจอ
อ่าโอเคเดี๋ยวดู
เดี๋ยวลองดูคือคน traditional มักจะสร้าง pattern ถ้าสมมุตินะคนที่แบบ อันนี้คือชุดนอน ต้องใส่เป็นชุดนอนเท่านั้นนึกออกปะหรือต้องเปลี่ยนชุดนอนไว้นอนหรือถ้าเกิดสมมติว่าจะไปพารากอนต้องใส่ชุดนี้ คือมันจะไม่ได้มีอิสระขนาดนั้นนะ คือเราอะเป็น traditional เราไม่จำเป็นต้องเป็น 100% เนาะแต่เราอะแค่เป็นแต่คนที่มันไม่เป็นคือไม่ใช่กูเลย ไม่ใช่ฟังอีกคำก็ไม่ใช่ใช่บ้างเล็กน้อยน้อยจริงๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเห็นพลังครีเอทีฟเยอะมาก อ่ะต่อมา elegant ครับเป็นสไตล์หลักสไตล์สุดท้าย inner ของคน elegant คือแพง เนียบ เป๊ะ perfectionist ดูทุกกระเบียดนิ้วคือเอาพิถีพิถันหรูหราไฮโซ formal เมื่อกี้ก็ formal แล้วนะแต่อันนี้คือ very formal มีคนเอาใจใส่ดูแลก็คือเป็นลูกคุณหนูมาถูก treat ดีมีการศึกษาดีคือเขารู้ทุกอย่างว่าอะไรควรอะไรไม่ควร รู้หมดนะครับฉลาดสุขุมสง่างามเวลาเราเห็นใครมาแล้วแบบดูแบบคุณแป้งนวลพรรณอย่างเงี้ย
อืม
ทำไม เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ควรจะแบบเฮลไงฮะแต่แบบทำไมดูแพงอยู่เลยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นทำไมแอปทักษะออนนั้นเขาต้องดู
ใช่ ขนาดนั้นว้าว
เรียบร้อยแล้วดูแพงตลอดเลยแล้วคนที่ดูแพงดูเนี้ยมันจะดูแพงจริงๆนะมันไม่จำเป็นว่าต้องแต่งชุดแพงเนาะแต่กิริยามารยาทความเนี้ยบเขาจะดูแพงมากขึ้นเนาะเห็นนะแค่ใส่สูทก็จะมีความเนี้ยบความคมถ้าเกิดไม่เนี้ยบไม่เข้าไม่พอดีตัวอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกแบบไม่ใช่มันไม่ได้ไม่ควรอยู่บนตัวเรานะครับหรือจะเห็นความเงาอย่างนี้นะ อาจจะเป็นผ้าเนาะลักษณะที่แบบดูแพงมากขึ้น ของผู้หญิงมีสองแบบแบบที่หนึ่งคือคนที่ชอบอะไร glitter วิงวิงวับวับทองทองเงินเงินวาววาวจะเห็นว่าแบบหูแพงดีจังเลยอ่ะคนที่เห็นอะไรแบบนั้นดึงดูดฉันจังเลยอ่ะฉันชอบอะไรวิงวิงอย่างเงี้ยน่าจะมีความเป็นแบบนั้น เพราะคน casual ส่วนใหญ่พอวิงปุ๊บมึงลิเก ถ้าเกิดเป็นผ้าแบบชาแนลเป็นผ้าทวีตที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยก็จะมีความเป็นอะไรที่มัน Burberry มากๆอ่ะมันก็จะมีความ traditional เพราะว่าแบรนด์เนมที่ทำมาก่อนกาลอะไรที่มีความ <laughs> Coco Chanel ทำมาก่อนกาล เขาก็เลยจะถูกว่า ก็ Coco Chanel มันแพงอ่ะเขาเอาผ้าทวีตมาตัดเป็นชุดเดรสชุดสูทแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อใครใส่ผ้าแบบนี้ก็จะถูก categorize ว่าเป็น elegant นะครับหรือของผู้หญิงถ้าเกิดจะใส่ธรรมดาหน่อยก็จะมีความเป๊ะความเนี้ยบได้มากกว่า loose loose ที่มันเป็น traditional แบบนั้นนะครับเราจะเริ่มเห็นเนาะว่าเขาดูแพง Simplicity is the keynote of all true elegance คำว่าดูแพงไม่จำเป็นต้องเยอะไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์เนมคำเรียบเรียบหรูหรูความเรียบเรียบหรูหรูหรูก็ทำให้ดูแพงขึ้นได้นี่คือเรื่องของสไตล์นะครับสิ่งที่อยากจะให้เรื่องสไตล์ในวันนี้ก็คือเราเอาสไตล์ไปใช้ปรับตัวเอง ตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าไอ้ความรู้ที่มีอยู่เราเป็นสไตล์แบบไหนเนาะแล้วเราอ่ะจะขยับไปหาสไตล์แบบไหนเพื่อที่จะ support เป้าหมายของเราแล้วเมื่อเราได้สไตล์ที่มันส่งเสริมกับเป้าหมายของเราแล้วอ่ะเราเลือกที่จะปรับอันนั้นน่ะด้วยอะไรด้วยการแต่งกายหรือเรื่องการใช้สีการที่เราอยากจะ dramatic เราอาจจะใช้คู่สีตรงข้ามก็ได้ในการแต่งตัวแบบแค่แบบนี้ธรรมดาแต่วันนี้วินแต่งตัวมาดีมากเลยก็คือมันทำให้เห็นเลยว่าเนี่ยแต่ง monochromatic มันก็จะดูเรียบหรูมากขึ้นมันดูแพงมากขึ้นกับชุดที่แบบสบายๆแบบนี้ในการใช้คู่สีนะครับหรืออย่างสมมติว่าวันนี้อยากให้แต่งตัวดูละมุนละมุนเนาะข้างในแบบเป็นครีมครีมข้างนอกก็เป็นสีที่แบบปนขาวๆหน่อยมันก็ไม่ได้เป็นเหลืองที่ clash สายตาที่ดูเด่นมากแต่เราก็กลัวจืดมากเกินไปนะเราก็เติม เหลืองแดงน้ำเงินคืออะไรอะเหลืองแดงน้ำเงินเหลืองแดงน้ำเงินก็คือ triad ก็คือการใช้คู่สีสามอันประมาณนั้นเนาะนิดนึงเราก็เลือกสิ่งพวกนี้มาที่ทำให้รู้สึกแบบ มันมีความเป็นตัวเราเมื่อแต่งตัวแบบนี้สไตล์อะไรเรียนเรื่องสไตล์ไปแล้วเห็นคนเห็นแต่งตัวแบบนี้นายทายซิอาจารย์ตั้มสไตล์อะไรไม่ต้องแต่งตัวแบบนี้ก็ได้นะ
Elegant
ที่รู้จักอาจารย์ตั้มมาคิดว่าอาจารย์ตั้มเป็นคนสไตล์อะไร
Traditional
เขาบอกไปแล้วนะว่าเป็น traditional นะ
Creative Elegant
ไม่ใช่ครับ เจ็ด elegant
รีมิกซ์มาก
elegant
อะไรกันหรอ
Elegant ในบางโอกาสเนาะ
อะไรกันในบางโอกาส คือจริงๆเป็นคน traditional romantic คือมีน้ำเสียงก็ได้
ละมุน อืม
มี inner ก็ได้การใช้สีก็ได้มันเป็นแบบนั้นแต่เราอยากจะกระเถิบเป็น elegant creative ถ้าเกิดไปไม่ได้เราก็เพิ่มความ creative ของตัวเองแล้วเมื่อเราเจอคนที่มีบุคลิกที่ต่างกันอย่างที่บอกเลยเราเอาไป prejudge ก็คือตัดสินเขาเบื้องต้นเพื่อที่จะเลือกในการปฏิบัติต่อเขาที่แตกต่างกัน ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าคนเล่นใหญ่ คน creative คนแต่ละแบบมีนิสัยเป็นยังไงเราเลือกที่จะปฏิสัมพันธ์ได้
ดีมาก
ครับ ครับวันนี้เรียนเป็นไงบ้างครับแพทครับ
โอ้ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนแรกอ่ะเราไม่ได้คาดหวังเราก็คิดว่าแค่เรื่องสีคงจะไม่ได้อะไรเยอะแต่วันนี้เอาจริงนะว่าได้แล้วสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ต่อยอดได้เยอะมากนี่เรื่องจริงเรื่องจริงเลยค่ะดีมากค่ะคือแบบอยากแนะนำทุกคนนะให้มาเรียนเลยอ่ะอันนี้แบบไม่ได้แอบขายแต่พูดจริงๆจากใจเลยนะ
ขอบคุณครับ
คือมันมีอะไรมากกว่านั้นเนาะ
มีมาก
ค่ะ
detail เยอะมากเจาะให้แต่ละคนเลย
ใช่จ้ะอาจารย์ตั้มค่ะอยากจะแบบให้ฝากอะถึงคนที่เขายังไม่รู้ว่ามันมีความแบบเหมือนแพทอย่างเงี้ยตอนแรกไม่รู้ว่ามันมีความสำคัญยังไงอาจารย์ตั้มฝากอีกนิดนึงได้ไหม
โอเค ได้ครับคืออาจารย์ตั้มเชื่อในศักยภาพของทุกคนเนาะว่าทุกคนมีความเก่งอยู่ในตัวเองอยู่แล้วแหละแต่เราอะจะเปล่งประกายหรือจะทำให้คนอื่นประทับใจเราได้ยังไงมันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดสมมุติว่าเราอะสามารถสร้างความประทับใจแล้วก็โดดเด่นได้ตั้งแต่เมื่อพบเจอเลยสร้าง first impression ที่ดีได้ตั้งแต่ในวินาทีแรกๆและจะทำให้เขาอะอยากเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับเราพูดคุยกับเรานะครับและทำให้เราเนี่ยสามารถ ฉายความเก่งแสดงความเก่งได้ดีมากยิ่งขึ้นครับก็ Image Blueprint น่าจะเป็นคอร์สที่สามารถให้ตัวเองให้ทุกคนนะครับได้รู้รากฐานของตัวเองแล้วก็ต่อยอดตัวเองไปในภาพลักษณ์ที่ส่งเสริมและก็ดีกับตัวเองได้มากขึ้นครับ
ดีมากเลยค่ะคือแบบคอร์สนี้แบบทรงพลังและมีคุณค่ามากคืออาจารย์ตั้มไม่ได้สอนเหมือนคนทั่วไปที่พูดแค่เรื่องของ outside อะแต่มันคือมีทั้ง inner ทั้งอะไรที่แบบคือได้ครบมากวันนี้รู้สึกแบบนอนไม่หลับเลยนะตื่นเต้นมากตอนเนี้ย จริงแบบตื่น
กัญชาซะหน่อยไหมกัญชาซะหน่อยไหม
แบบตื่น
<laughs> จะได้หลับ
เนี่ยพอหัวเราะโน้มตัวอย่างนี้แล้วดูแบบว่าไม่ได้เราต้อง elegant กันวันนี้
เราก็ได้สไตล์ของตัวเองไป
เอาเป็นว่าใครที่นั่งดูอยู่แล้วก็แบบสนใจมากเลยนะคะที่จะมาเข้าคอร์สนี้แล้วอยากจะพัฒนาตัวเองในด้านนี้จริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์มากแพทคือยืนยันเลยว่ามีประโยชน์มากไม่ใช่แค่เรื่องของการแต่งตัวกำลังเข้าใจผิดนะคะถ้าบอกว่าคอร์สนี้คือการทำให้แต่งตัวดีขึ้นไม่ใช่ค่ะคุณจะดีขึ้นในทุกมิติเลยผมบอกแบบนี้
ขอบคุณครับ
นะคะ ติดต่อที่ไหนคะ
Line แอดครับ Line OA นะครับ @bespokeimagemaker นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ใช่ไหม
จะขึ้นให้ค่ะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะอาจารย์ตั้มนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณแพทด้วยครับขอบคุณครับ
แล้ว CEO ปากตลาดเทปหน้าจะไปที่ไหนเดี๋ยวจะพูดแบบ elegant ก่อนแล้ว CEO ปากตลาดเทปหน้าจะไปที่ไหนรอติดตามในเทปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอาล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างกับ CEO ปากตลาด BeSpoke Series EP สุดท้าย คงได้เรียนรู้กันมากมายกันเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของคอร์สเรียน Bespoke Image Maker โดยอาจารย์ตั้มเท่านั้น หากสนใจสามารถติดต่อได้ทาง Line @bespoke image maker และขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กด Subscribe และติดตามกันต่อไปว่ารายการ CEO ปากตลาดโดย CEO แพตตี้นั้น จะนำพาพวกท่านได้ไปเจอกับความรู้ใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง แล้วเจอกันครับ
หลังจากที่เรียนการแต่งตัวเรียนเรื่องของ inner outer แบบเราต้องแบบทุกอย่างมันต้อง complete เนาะคือด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนดูแลตัวเองอะต้องบอกเลยนะคะว่าขายก่อนเลยค่ะ EP นี้ต้องขายค่ะขายอย่างเดียวเท่านั้นไม่ใช่ขายขี้หน้านะแต่เอาตรงๆนะคะวันนี้นอกเหนือจากการแต่งตัวแล้วผู้หญิงเราอะถ้าเกิดแต่งตัวดีไปแต่ผิวพรรณพังไม่ไหวนะจ๊ะต้องดูแลด้วยนี่จ้ะ คอลลาเจนซึ่งเป็นคอลลาเจนที่มีความ elegant และ creative เพราะว่าเขาเลือกใช้และคัดสรรสารสกัดที่เป็น dipeptide 10,000 มิลลิกรัมหนู dipeptide 10,000 มิลลิกรัมเนี่ยไป search หาเลยในประเทศไทยเนี่ยมีเจ้าไหนเขาใช้บ้างมีแค่โนบิคอลลาเจนเท่านั้นดูง่ายๆค่ะแค่สีที่เขาเลือกใช้เขาก็เลือกใช้สีที่เป็นแบบราชวงศ์ใช้คือสวยและแพงบอกเลยว่าโนบิคอลลาเจนนะ1กล่องเนี่ยนะคะอาจจะมีน้อย7ซองแต่เอาตรงๆ7ซองเนี่ยสำหรับพี่นะ7ซองเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนซองแต่มันเกี่ยวกับว่า7ซองที่เราได้กินเนี่ยมันเทียบเท่ากับการที่เรากินคอลลาเจนนานถึง3เดือนจากยี่ห้ออื่นๆอันไหนถูกอันไหนแพงลองไป weight เอาเองจะไม่ขอขายแบบเชียร์ขนาดนั้นแต่พูดตรงๆว่าอันเนี้ยกินทุกวันกินเป็นประจำนะคะแล้วก็กินตอนไหนกินตอนท้องว่างคอลลาเจนโนบิคอลลาเจน dipeptide 10,000 มิลลิกรัมขอย้ำแบบนี้นะเป็นคอลลาเจนที่ดีสำหรับคนที่ต้องการฟื้นฟูผิวผิวเร่งด่วนอยากให้ดูผิวขาวใสแข็งแรงหนูเวลากินคอลลาเจนหนูต้องมีสตินะคะบางคนคือไม่มีสติซื้อคอลลาเจนกระแสมากินแล้วก็กินเอาความหวานเอาความหวานอย่างเดียวอะหนูไม่ได้อะไรลูกได้แค่น้ำตาลค่ะแต่วันนี้หนูได้คอลลาเจนเต็มๆ 10,000 มิลลิกรัมและนี่ดูค่ะสีม่วงสวยงามที่สำคัญคือดูดซึมดีไม่ต้องรอย่อยในกระเพาะอาหารหนูเข้าใจไหมลูกและที่สำคัญนะที่วันนี้แม่กล้าหน้าสดและเผยผิวได้เพราะว่าแม่มั่นใจแม่มีโนบิคอลลาเจนกลูตาซีตัวนี้ทำให้ผิวแข็งแรงผิวใสกล้าเผยผิวในวัย38ดูหน้าเด็กเหมือน20กว่ามั่นใจอะไรก่อนนะคะแต่มั่นใจจริงๆอ๋อหนูอย่าลืมเขามีน้องใหม่ล่าสุดเลยโนบิเจลลี่ with C+ วิตามินซีในรูปแบบเจลลี่กินแบบอร่อยอร่อยอ่ะแล้วไม่อ้วนด้วยอ่ะเดี๋ยวรอดูนางมีโปรนะล่าสุดเหมือนนางมีโปรซื้อคอลลาเจนแถมเยลลี่อะไรไม่รู้อ่ะต้อง add ไปถามนางเองค่ะ @nobi ง่ายๆแค่นี้ตำจ้ะลูก